24 พฤษภาคม 2526 โดยปกติแล้วอาจจะมีการเลี้ยงลูกศิษย์ อาจจะมีการทำกิจกรรมอย่างอื่นบ้างเพื่อให้ความสุขกับทุกคน ปีที่แล้วก็ เลี้ยงฟรีให้ทุกคนกินฟรี มาชมอะไรฟรีหมดทุกอย่าง ปีนี้ให้ลูกศิษย์ที่เป็นลูกศิษย์ออนไลน์เพราะว่าเขาไม่ให้ชุมนุมอะไรกันเยอะมาก สวดมนต์อยู่ที่บ้านเหมือนวันที่ 24 มีนาคม 2563 ที่ผ่านมา สวดมนต์ให้เป็นแบบฉบับนั้นเลย เวลา 5:59 แต่ถ้าคุณ ซื้อเลข พลังตัวเลขมงคลที่อาจารย์โชบอกว่าคุณชอบเลขอะไรแบบไหน คุณดูคุณนึกไม่ออกคุณไล่ดูหน้าเพจ แม้แต่เวลาโพสต์เวลาอะไร บางคนชอบเลขที่บ้านอาจารย์เห็นไหม 99/5 แต่ชีวิตคุณจะดีขึ้นเพราะโชคลาภ เพราะหวย ถ้าหากคุณ ไม่โลภ แต่มีความตั้งมั่น และตั้งใจด้วยพลังศรัทธาที่คุณปฏิบัติมาในสายอาจารย์โช มันไม่มีทางหรอก ที่ปาฏิหาริย์จะไม่เกิดกับคุณ คนมีบ้านมีรถ หลายร้อยหลายพันหลายหมื่นครอบครัวได้ เพราะเขามาติดตามเพจอาจารย์โชตั้งกี่คนแล้ว คนบางคนได้เขาก็หายไปบางคนได้ก็อยู่คนได้อยู่เนี่ยคนได้แล้วยังอยู่เป็นศิษย์คนได้แล้วยังแบบ ยังมางานอาจารย์โชยังอะไรอยู่เนี่ย นี่เขาเรียกคนกตัญญูกตเวที แต่คนได้แล้วกูก็ไปกูมาเพื่อกูเอา เขาไม่อยู่เขาไม่ศรัทธาเขาไม่สวดมนต์แล้ว แต่เขาไม่ได้ทำร้ายอะไรเขาออกไปเฉยๆเขาเรียกคนอกตัญญู แต่ถ้าออกไปแล้วไปทำร้ายเขาเรียกคนเนรคุณแตกต่างกันนะอกตัญญูกับเนรคุณเนรคุณคือการทำร้าย ไม่ตอบแทนแล้วยังทำร้ายอีก อกตัญญูคือทำเฉยๆไม่ตอบแทนอะไรทั้งสิ้นเอาแต่ตัวเอง ทั้งอกตัญญูทั้งเนรคุณคนพวกนี้ เจริญได้ไม่นานเขาเรียกการเจริญชั่วคราว แต่จะเจริญ แบบมั่นคงและยั่งยืนได้ บุคคลเหล่านั้นจะต้องมีความกตัญญูกตเวที กตัญญูกตเวทีด้วย สองอย่างนะกตัญญูอย่างเดียวไม่ได้กตัญญูคือรู้บุญคุณคนกตเวทีคือการตอบแทนผู้มีพระคุณ รู้บุญคุณและตอบแทนผู้มีพระคุณ บิดามารดาครูบาอาจารย์ผู้มีพระคุณคนที่ให้ข้าวให้น้ำคุณกิน ทำให้คุณมีบ้านมีรถปลดหนี้ได้มีที่ดินที่อยู่ที่พักอาศัยที่ซุกหัวนอน คนคนนั้น คุณจะต้องตอบแทนเขา ไม่เฉพาะอาจารย์โชนะไม่ว่าใครที่ทำให้คุณจำไว้ คุณจะต้องตอบแทนเขา อย่าทำเหมือนที่ทำกับอาจารย์โชอาจารย์โชรับได้คนอื่นไม่ใช่เขาจะรับได้เหมือนอาจารย์โชนะ <laughs> เขาไม่ใช่คนสายปฏิบัติแบบนี้เขาจะมารับได้เหมือนอาจารย์โชคุณอย่าไปคิดแบบนั้นถ้าคุณคิดอย่างนั้นคุณคิดผิด แล้วจำ หวยออมสิน งวดที่ออกตอนนู้นได้ไหม หวยออมสินออกอะไร ทั้งบนทั้งล่าง <laughs> จำได้ไหมหวยออมสินออกอะไรทั้งบนทั้งล่าง เลขสุดยอดแห่งความสวย อธิษฐานจิต ผลักดันได้อลังการมาก ใช่ไหม สามตัวตรงเลยคิดดู595 3ตัวตรง2ตัว ออก9559โอ้โห มันเป็นอะไรที่ ถ้าภาษาใต้สมัยก่อนเขาเรียกว่าสุดยอดแม่งแปะ มันเป็นอะไรที่อลังการมันเป็น เลขของพวกเรา ไม่มีใครรักไม่เป็นไร AcharnCho จะรักเอง รักดีๆยังมีอยู่ที่บ้านอาจารย์โช ด้วยรักและห่วงใย AcharnCho